พี่บูพี่ปองพี่โมดนะครับ ใช้วิกฤตเป็นโอกาสนะครับ บ้าน โนนตะโก หมู่หกตำบลกุจิกนะครับ น้ำท่วมนาได้รับผลกระทบนะครับ แต่ว่าเราก็ ไม่นิ่งนอนนะครับ หาอยู่หากินวิถีถิ่นไทยนะครับ ได้ปลาตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ขอบคุณพี่ทั้งสามนะครับ ขอบคุณมากครับ อยู่กับพี่น้องบ้านบ้านเราอยู่บ้านสลักใดเนาะ
นนนนตะโกนนตะโก
นนตะโก หมู่หกกุจิกนะครับ
โอ้กูจิก
ชื่ออยู่กับพี่อะไรครับ
เอ่อ
ชื่ออะไรเอ่ยชื่อเล่นก็ได้
เอ่อผู้ครับ
พี่บู้นี่มีนาไหมครับ
มีครับ
อยู่ตรงไหนนาเรา
อยู่ข้างล่างครับ
เป็นไงนาเราได้ผลกระทบไหม
ผลกระทบแน่นอนเลยครับผม
กี่ไร่เราปลูกกี่ไร่
ไอ ไอ ยี่สิบห้าไร่ครับ
ข้าวเป็นไงกำลังท้องแล้วเนี่ยหรือไง
กำลังท้อง
เรียบร้อยท้องแต่งมาแล้ว
ครับครับท้องแตกอาจจะได้เบื้องนิดหน่อยไม่สิ้นเชิง
ไม่สิ้นเชิงนะ
แต่แต่ไม่ไม่เต็มที่อ่ะ
แล้วปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสี่ห้าสิบสี่
ลงข่าวด้วยเนี่ย
ห้าสิบสี่ปี
อะไรเนี่ย
อันนี้ลงข่าวเลยเนี่ย
อะไรโอ
เงินนะ เอาเอาที่เออเอา
้เปิดเลยเปิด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 เลยเปิดเลยเปิดเลย
เงินมาแล้ว
นี่ก็เป็นพลิกวิกฤตเป็นโอกาส
เอาเล่นที่เอา
เออ
เอาไปปล่อยกลางถนนนู่นน่ะ
อันนี้เพจสูงเนินบ้านฉันครับสูงเนินบ้านฉัน
ว้าย
โอ้ ยกดูยกดูยกดูเออจะจะล่วงไหมเออ
เอ้ยยกอะไรเราไปปล่อยกลางถนนนู่นน่ะ
อ้าวนี่ครับพี่บู้ผลงานพี่น้องวัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมายังไงเนี่ย
น้ำท่วมนาได้ก็ไม่ได้ ไม่ได้เสียสักทีเดียวเนาะอย่างคักเลยมาไงเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตอนแรกผมคิดว่าจะให้ผมดูงูผมจะกระโดดหนีก่อน โอ
ไปไหนมันไปไม่ได้นะครับมันแห้งแล้ว
้ นี่
เอาไปที่เอา
เออ ไปทำยังไงเอาเนี่ยหว่านแหเนี่ย
ปลาอะไรโอ้ยยักษ์ไอ้ปลาดุกปลาดุกรัสเซีย
ปลาดุกรัสเซียก็ต้องเป็นปลาเลี้ยงอะเนาะ
มันออกบ่อเข้ามา
มันออกบอกเข้ามา เป็นไงนานาพี่ตั้งแต่ใหญ่มามันท่วมอย่างนี้สักปีไหมฝนตกน้อยๆอย่างเงี้ย
เออฝนตกน้อยๆยังน้ำเพิ่งมาท่วมนี่แหละ
มันเพิ่งน้ำมาครับทีนี้มันเพิ่งน้ำมาเนี่ย
เนี่ยแต่ก่อนปีห้าสามยังไม่นักเท่านี้เนาะ
ห้าสามนักอยู่
แต่ว่ามันระบายได้
ไม่ไม่ได้คือกันนั่นห้าสามไม่ได้เลยปีห้าสามเดือนตุลาสิบหกตุลานี่ไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ท่วมหมด
ไม่ได้คือกัน สมมติเนาะ
นี่อยู่บนนี่ยิกนี่นี่ก็ท่วมท้องนี่อยู่บนนี่ยิกสิบกว่าไร่นี่นี่นี่
โอ้สิบกว่าไร่
ฟากนี้ไปหน่อยเดียว
ปกติถ้าน้ำน้อยๆอย่างนี้มันไม่เคยท่วมใช่ไหม
ไม่เคยท่วมถ้าไม่มีเส้นนี้ไม่ท่วมนี่น้ำขนาดนี้ไม่ท่วมเลย
เนี่ยพี่บูเนี่ยคิดว่าผลกระทบคือถนนวงแหวนอย่างเดียวเลย
เออถนนวงแหวนเนี่ย
อยากเขาแก้ไขไงทำช่องเพิ่มเนี่ยหรือยังไง
ทำช่องเพิ่มมันแล้วทำช่องอย่าอย่าใส่ท่อแต่ต้องทำเป็นบล็อกไอ้อุโมงค์
โอ้เห็นเขาใส่ท่อน้อยๆ
อ่าใส่ท่อให้นะนั่นนั่นก็ท่อนึงดูมันจะไหลอะไรนะนู่นก็ท่อนึง
แต่ก่อนมันเป็นคลองเนาะ
เป็นคลองคลองน้อย
คลองน้อย
ของรุ่นคลองมันก็แคบสะพานนั่น
หมดเลย
นั่นเด็
เขาเชยๆในคุ้มไหมก็ที่เราลงทุนไป
ไม่คุ้มแล้วมันก็พอได้แต่ค่าแนวเฉยๆนะค่าน้ำมันค่าฉีดยาค่าใส่ปุ๋ยมันก็เลยไม่ได้
เนี่ย ไม่ได้เลย
เออ
โอ้
ก็ชดเชยอย่างเกษตรมาประชุมวันนั้นก็วัดก็แค่ไร่ละพันหนึ่งร้อยจักบาทรู้แค่นั้นเองที่นี่
ครับ อืม
วงทำนี่ทำหมดอันสี่สิบไร่ก็ให้แค่สามสิบไร่
ครับ ครับ
แล้วแล้วถ้าไม่ประกาศก็ไม่ได้
โอ้ไม่ได้อีกไม่กาดภัยพิบัติเนี่ย
ถ้าไม่ประกาศใน อุทกภัยภัยพิบัตินั่นเด็
อุทกภัยเนาะ โอ
ไม่ได้
้ หมดเลยเนาะทุกนี้เนาะ
นั่นเด็
เรารับความเสียหาย
อ่ารับความเสียหาย
อันนี้เราก็เลยหาวิกฤตเป็นโอกาส
นั่นเนี่ยก็เลยมา
พากันมาทำไมหว่านแหเนี่ย
เออหว่านแหกันเบื้องดักมองเบื้องนี่เนี่ย
ลักมองเนาะพอได้
มาเรียนจักไปทางไหนพอได้กิน
เนาะ ครับ
พอได้
เอา
ทางกับเขา
ขอบคุณพี่บูนะครับเอามาพี่นี่มั่งอ่ะคนละทีละคนสวัสดีครับ
ครับ
ชื่อพี่อะไรครับ
ครับ ปราโมทครับ
พี่อะไรเอ่ย พี่ได้ทำนาเขาไหม
ทำครับ
ไปเดี๋ยวแล้วนุ่น
ทำกี่ไร่ของเรา
สิบกว่าไร่
ว้ายตรงไหนนาเราอยู่ตรงไหน โอ้ยที่เห็นน้ำมันเป็นนาพี่เนี่ย
ครับครับครับ
เอาผมว่าพี่เลี้ยงปลาไม่ใช่เนาะ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่เลี้ยงปลาเนาะ
ครับ
โอ้โหสี่สิบไร่
นาข้าวผมทั้งนั้นเลยนะ
ไอ้เขากำลังตั้งท้องเลยน้องพี่น่ะ
โอ้ยออกหลวงแก่แล้วก็มีกำลัง
เขากำลังออกรวงแก่แล้วก็มีนะจมอยู่
เถียงจมน้ำอยู่
โอ้ยคือไม่ได้คืนตรงเนาะ
ไม่ได้หรอกครับ
ผมเห็นม่วงๆน่ะคือตายแล้วเนาะ
ครับ
ตายแล้วไม่ได้คืนเลย
ไม่ได้หรอก
ชดเชยพันสองนี่ไม่คุ้มเนาะ
ไม่คุ้ม
อยากให้เขาช่วยแก้ไขไงภาครัฐตอนนี้เพจสูงเนินบ้านฉันมาอยู่กับพี่กับน้องอยากให้บอกไปเขาได้ยิน
โอ้ย ตับแต่เขาจะช่วยเถอะ
อยากให้ระบายเนี่ย
นั่นเดียวให้
ท่อท่อตรงนั้นมันมันผมว่าเหมือนมันตื้นนะนะ
มันตื้น
เขาทำตื้นไป
มันเล็ก
ตอนเขาทำเขาได้มาพับประชาวิจารณ์ถามชาวบ้านไหม
มาเขาก็ถามอยู่
แต่ว่า
แต่บอกเขาได้เขาก็
ก็ไม่ฟัง
ครับ
เขามาถามเฉยๆ
ครับเขา
เราบอกว่าน้ำมันไหลเคยไหลเป็นคลองเนาะแล้วมาให้ไปไหลเป็นช่องเนาะ
นั่นเดียว เขาก็ทำตามแบบตามแผนเขา
แต่ว่าที่นี่นะรู้เลยถ้าถ้าน้ำมายังปีห้าสามแกจะเซ็ตกันไหมเนี่ย
อ่า หมดเลย
โอ้แต่ลักใดนี่คือจะส่วมถึงวัด
ท่วมถึงบ้านนู่นแล้ว
วัดป่านู่นแหละเนาะ
ถึงวัดนู่น
<laughs> วัดป่าก็ไม่เหลือแล้วเนาะ
ครับ
เพราะว่านี่ปีนี่น้ำน้อยมากยังปันนี่เนาะ
เนี่ยครับ
อันนี้ถือว่าเป็นคลองรักเขาเรียกคลองอะไรเนี่ย
ของเขียนลำตะคอง
อันนี้อันนี้
ของเหมืองใหญ่
เหมืองใหญ่อ๋อไอ้ตรง ทางบ้านโน้นนี่
ลำพานของลำพานของแยก
ของใหญ่อ๋อแยกจากนี่อันนี้สายตรงมาจากสูงเนินเลยเนี่ย
นั่นเนี่ยนี่สายตรงมาจากเนินเลยสายลัก
โอ้ครับ สายรักสายรักอ่าขอบคุณพี่นะครับ
ครับ
พี่โมดเนาะ
ครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ครับผมไม่เอาแล้วครับ
<laughs> ไม่ไม่สะดวกเนาะได้ได้ทำนาเขาไหมพี่น่ะ
ทำนะครับ
ไม่ได้ทำเนาะอ๋อ
ทำสวนเฉยๆครับ
อ๋อมันทำพัก ทำสวนนะครับมาดูบรรยากาศพี่น้องชาวสูงเนินนะครับ ที่เพจสูงเนินบ้านฉันนะครับเราก็ได้สัมภาษณ์ผู้ใหญ่ เจริญดีสูงเนินนะครับผู้ใหญ่ก็ร้องเรียนไปหลายครั้งนะครับว่า
อ่า ใช่
การทำคลองต้องมาประชาวิจารณ์กับชาวบ้าน
ผู้ใหญ่ก็ลงเฟซไปเรื่อยแล้วผู้ใหญ่
ครับผู้ใหญ่วันนั้นผู้ใหญ่พายเรืออยู่
ใช่
วันนั้นน้ำขึ้นเยอะๆผู้ใหญ่พายเรือน้ำเยอะ
นู่นพายเรือไปนู่นถึงทางถึงทางรถไฟนู่น
ทางรถไฟเนาะรถไฟกำลังวิ่ง ถ้ารถไฟมาเนี่ยมันจะ
ยิ่งคักเลย
คักไหม
คักกว่าเก่าเลย
เราเราจะอยู่ในเขื่อนเลยใช่ไหม
มันจะดันไปแอบรถไฟก็มาที่นี่มันจะน้ำจะลงนี่
ผมมา ทุ่งนี้หลายครั้งแล้วน้ำมันจะไหลไปตะวันออกเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่คราวนี้น้ำทำไมไหลไป ทิศใต้มันเปลี่ยนทิศใช่ไหม
เออเปลี่ยนทิศน้ำมันยุบ นี่น้ำยุบนะเนี่ย
โอ้
เพราะว่าด้านนี้มันไม่มีท่อไง
ไอ้วันนั้นที่ท่วมบ้านนาก็อันนี้ก็ดันใช่ไหมดันเนาะดัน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 
ใช่บ้านนาก็ดันมาไงที่มันไหลขึ้นไปนั่น
โอ้ครับอยู่กับพี่กับน้องบ้านโนนตะโกตำบลกุจิกนะครับหมู่หกเนี่ยนะครับก็ให้ดูบรรยากาศครับสูงเนินบ้านฉันนะครับความเดือดร้อนนะครับแต่ก็เราก็ทำไงได้เนาะมันเกิดขึ้นแล้วก็พลิกโอกวิกฤตเป็นโอกาสก็หาอยู่หากินหาปลากันไป
ปีนั้นไม่ได้เลยแหละปีถ้าอย่างมาอย่างปีห้าสามสิบหกตุลานะไม่ได้เลยแหละ หมดเลยเนี่ย
บ้านแกไม่เคยท่วมก็อาจจะท่วมนะ
ขึ้นถึงเลยตอนนี้ก็ยังขึ้นถึงบ้านเลยปีนี้
ถึงเลยเนาะ เนาะ เออบ้านลำต่ำเนี่ยเซ็ตถึงวัดเลยผมว่าวัดตะลักใดนี่ไม่เหลือหรอกนะ
ใช่ใช่โค้งวัดนะต้องโค้งวัดนะน้ำขึ้นตรงนั้น
เพราะว่าอันนี้มันขนาดน้อยๆนะเนี่ยน้ำไม่ได้เยอะเลย
แต่ขึ้นไม่นานขึ้นแป๊บนึง
นี่ถ้าไม่แก้ไขปีหน้าผมว่าเซ็ตหมดอีกหน้าฝนเรียบร้อย ครับผมวันนี้วันที่เก้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับอยู่ที่อันนี้เมืองใหญ่เนาะ เมืองใหญ่นะครับแยกน้ำจากคลองลำตะคองนะครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคลองนี่แหละ
ลำ
มาจากเขื่อนลำตะคอง
เราก็ลอกแต่
ครับ
แต่ก่อนมีท่อไอ้วางตาม มิตรภาพนี่คลองนี่จะเข้าเรื่องโคราช
โอ้ปกติมันตรงเลยเนาะอันนี้มันติดคลอง อันนี้มันเป็นทุ่งนานะครับไม่ใช่บ่อปลานะครับอันนี้ทุ่งนา <laughs> จะทำโอ้โหอยู่อีกหลายวันแน่นอนครับ เพราะว่าแถวโค้งยางก็ยังเยอะอยู่ไหลมารวมนี่มาเลยเนาะโค้งยางเนาะ โค้งยงโค้งยางนี่มันต่ำนะครับขอบคุณมากนะครับพี่น้องเป็นครับปกติได้ปลาอะไรครับเนี่ย พี่หมด
ฮะ
ปกติได้ปลาอะไรกัน
ปลาสลิดปลานี่แหละปลาดุก
ปลาดุกเนาะ
นั่นแหละ
ใหญ่สุดประมาณกิโลที่เราเจอมา
สองโลสามโล
อืม
มันก็ ใหญ่ๆ สี่โลห้าโลก็ไม่เคยได้สักที
ครับวันนี้ก็ได้ตัวใหญ่หน่อยเนาะ
อ่าวันนี้ได้ตัวใหญ่
อันนี้ใส่หว่านแห
หว่านแห
หว่านแหอ๋อหว่านแหนะครับ
เดี๋ยวบู
พี่บู้นี่
เดี๋ยวบูได้
ฮะได้มาหลายวันแล้วครับเนี่ยพี่บู้
เออได้มาหลายวันแล้วได้ไปสักสามสิบสี่สิบโลนึงละ
ส่วนมากเราได้ปลาอะไร
ปลาสลิดกับปลาดุกเนี่ย
ปลาดิก
สองอย่างตอนนี้
อ๋อปลาตะลิปลาบุดุก
อ่า
ปลา
ปลาอย่างอื่น
ปลา ปลาอย่างอื่นไม่ค่อยโดน
ไม่ค่อยมี
แต่ก่อนมันมีปลาอะไรแต่ก่อนคลองยังไม่ลอก
ขาวปลาลดแล้วนี่ตอนนี้ก็หว่านแหปลาลดกันแล้วโอ้แต่มานี่แม่ก็จะเห็นตะอ่อนเลยปลาลดนี่ชาละห้าชาละหกแหที่
เนี่ย แต่ก่อนมันมีอะไรนะมี
แห
มีต้นไม้อยู่ใช่ไหม
อ่ามีต้นไม้มีป่า
ยังไม่ลอกคลอง
ยังไม่ทันลอกคลองเป็นป่าเตยนี่ก็ลงหาดทรายนี่ก็ลงเป็นหาดทราย
อ๋อถ้าเป็นปลาเตยเนี่ยเราได้ได้ปลาเยอะ
เออ เออนี่ก็หาดทรายเป็นป่าเตยโอ้ยป่าเยอะ
ปลาเยอะมาก
เออป่าเยอะ
ตอนนี้เขาลอกคลองก็ปลาน้อยลง
เขาก็ลอกคลองแล้วป่าน้อยลง
ปลาไม่มีที่อยู่ปลาไม่น้อยหรอกแต่ไม่มีที่อยู่
เออแล้ว เขาทำฝายใหม่ด้วยแต่ก่อนฝายมันเป็นตาน้ำล้น
ครับ อ๋อครับ
จากแปดช่องมาจาก มามูนี่จากนกใหญ่มันจะเป็นกักตาน้ำล้นของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า เขาจะทำตาน้ำล้นไว้
ครับ
น้ำมันก็จะไม่ขาดวัง น้ำจะไหลเข้าไปในคลองไส้ไก่ในบ้านเนี่ย
อ๋อ น้ำดีตลอด
เออตลอดแล้วก็
ตอนตอนนี้เขาลื้อฝายออก
ล้นไปแต่นี่ลื้อฝายทำฝายใหม่
อ๋อ
ลกลึกกว่าเก่าอีกสองเมตร ของใหญ่เป็นลึกเลย
เนี่ย
แต่ช่องลึกวัดน้ำไม่เข้าในคลองไส้ไก่เลย
อืมทีนี้ก็
น้ำแทบจะไม่เข้า
หน้าแล้งก็ไม่ดี
ไม่ดีเลยถ้าไปปิดปิดปิดปั๊บชลประทานก็มาเปิด
พอ เนาะพอพอพอเจอหน้าน้ำเนี่ยตายเลยเรา
นั่นดิ
รับเต็มเต็มเลย
นาก็เลยทำไม่ได้เลยเพราะน้ำน้ำน้ำมาก
อ๋อครับผม ครับ
ตาน้ำก็แคบลงเหลือสองช่อง
ครับ ครับ
แต่ก่อนแปดช่องกับเนาะทางเสียชื่อเลยเนาะถนนแปดช่องเนาะอะไรเนาะ
อ๋อ มันก็ระบายได้เยอะด้วย
เออข้ามไปอบต
ครับ
คงยางนะ
ครับ
นั่นแหละ ทีนี้ก็ทำเหลือสองช่องหมดเลยถนนคือกันหมดเลย
ทีนี้ช่องระบายก็น้อยลง
เราทำ น้อยลงเหลือสองช่องแล้วก็ลึก
อืมลึก
แล้วก็มีตัวแบบตัวเอสตัวยูป่ากระสุนคือกันหมดเลยรูปแบบเดียวกันหมดเลย
อ๋อครับ มาเปลี่ยนแปลงใหม่มันก็เลยเปลี่ยนแปลง
เออมาเปลี่ยนแปลงใหม่เราตาน้ำลึกลง
แล้วเราก็มาเจอทาง
เออ
วงแหวนอีก
เจอทางไอ้
นี่นี่รถไฟยังไม่มาถึง ถ้ารถไฟมาถึงจะจะเป็นยังไงเนาะ
รถไฟยังมาไม่ถึง
ครับ ขอบคุณพี่บู้นะครับ พี่บู้พี่ปองพี่โมดนะครับ ใช้วิกฤตเป็นโอกาสนะครับ บ้านโนนตะโก หมู่หกตำบลกุจิกนะครับ น้ำท่วมนาได้รับผลกระทบนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่นิ่งนอนนะครับ หาอยู่หากินวิถีถิ่นไทยนะครับ ได้ปลาตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ขอบคุณพี่ทั้งสามนะครับ ขอบคุณมากครับ